สวัสดีครับ ผมสองคนมานำเสนอเรื่องการหาค่ามัธยฐานนะครับเริ่มจากผมก่อนเลยครับกรณีไม่แจกแจงความถี่นะครับวงเล็บไม่มีสูตร โจทย์นะครับ คือต้องเรียงจากน้อยไปหามากครับ คืออันนี้ผมเรียงไว้ให้แล้ว ก็คือสิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปดนะครับ คือมีสิบหก สองช่อง การหาค่ามัธยฐานคือในกรณีนี้ คือการเอาสิบหกครับมาบวกกัน หารด้วยสอง เท่ากับ สิบหกครับ แล้วก็ ดังนั้น มัธยฐาน เท่ากับสิบหกครับ คำตอบส่วนอันนี้ครับ ก็เรียงกันครับ เอาน้อยไปหามากคือ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ครับ การหาก็ไม่ง่าย เอ้ย การหาก็ไม่ยากครับ คือ กรณีนี้ สิบแปด ก็คือการหาค่ากลางครับ ก็คือเท่ากับสิบหกครับ ค่ากลางเพราะว่าสิบสี่ สิบห้า สิบเจ็ด สิบแปดครับ คือหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ดังนั้น มัธยฐานครับ มัธยฐาน เท่ากับสิบหกครับ ครับ ขอจบการนำเสนอกรณีข้อมูล
มาดูกรณีที่แจกแจงความถี่นะครับ จะใช้สูตร median เท่ากับ L O บวก I วงเล็บ n กำลังสองลบ f ใหญ่หาร f เล็ก แล้วก็วงเล็บนะครับ แล้วก็มาหาค่าความถี่สะสมนะครับ เท่ากับสอง หก แปด สิบสาม สิบห้า สิบแปด ยี่สิบ ถ้า L O มาหาจาก ห้าสิบบวกสี่สิบเก้าหารด้วยสองนะครับ ได้ L O เท่ากับ สี่สิบเก้าจุดห้า I เท่ากับ สิบ ก็ n กำลังสอง เท่ากับ ยี่สิบส่วนสอง ต่อมา f ใหญ่มาหาจากตรงนี้นะครับ เท่ากับ แปด f เล็ก เท่ากับห้า กับ มีเดียน เท่ากับ สี่สิบเก้า จุดห้า บวก สิบ วงเล็บ สิบลบ แปด หารด้วยห้า กับ สี่สิบเก้าจุดห้า บวกสิบ นี้มารวมผลตรงนี้นะครับ เท่ากับ สองส่วนห้า สี่สิบเก้า จุดห้า บวก นำสิบไปคูณสองแล้วก็หารไปห้านะครับ ได้เท่ากับสี่ สี่เก้าห้าสิบ ได้เท่ากับห้าสิบสามจุดห้า ดังนั้น ดังนั้น ค่า มัธยฐาน เท่ากับ ห้าสิบสามจุดห้า ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ
ผมสองคนขอจบการนำเสนอการหาค่ามัธยฐานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ